อีกเรื่องคุณผู้ชมครับเป็นเรื่องที่หญิงอายุ 57 ปีคนหนึ่งออกมาร้องขอความช่วยเหลือครับเธอบอกว่าเธออยู่น้องสาวน้องสาวห่างกัน2 ปีเธออายุ
ค่ะ
57 ปีน้องสาวอายุ 55 ปีน้องสาวเสียชีวิตด้วยโรคหลอดเลือดหัวใจตีบครับเธอเองก็ไปขอใบมรณบัตรครับแต่ปรากฏว่าเจอเรื่องแปลกครับในใบมรณบัตรมีข้อมูลต่างๆปรากฏว่าระบุว่าน้องสาวเธอที่เพิ่งเสียชีวิตไปเนี่ยมีลูกทิพย์2 คน
มีลูก 2คน
คือเป็นลูกชายโผล่มา2 คนในข้อมูลของทะเบียนราษฎร์นะครับแล้วยังมีพ่ออีกคนก็ปรากฏออกมาด้วย
หืม
ซึ่งตัวเธอเองบอกเธอเป็นพี่สาว น้องสาวของฉันเนี่ยไม่เคยมีสามีเป็นสาวโสด
แล้วลูกมาจากไหน
ลูกมาจากไหนแล้วมีพ่อโผล่ขึ้นมาด้วย
คือถ้าเกิดเป็นพ่อเนี่ยเขาเป็นพี่เขาก็ต้อง พ่อของน้องก็ต้องเป็นพ่อของฉันเหมือนกัน
แล้วพ่อของเราเนี่ยเพิ่งจะเสียชีวิตไปตอนอายุ40 ปีแล้วพ่อใครเนี่ย
มาเฉยเลยนะ
ก็เลยมาร้องกับเพจสายไหมต้องรอดนะครับพบกับคุณเอกภพเหลืองประเสริฐครับที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดให้ช่วยเหลือหน่อยเถอะผู้เสียหายคือคุณชฎาพรครับมาร้องขอความช่วยเหลือว่าน้องสาวเนี่ยเสียชีวิตด้วยโรคหลอดเลือดหัวใจตีบเมื่อวันที่
ค่ะ
9 พฤษภาคมที่ผ่านมาเธอยืนยันเลยว่าที่ผ่านมาเธอกับน้องสาวใช้ชีวิตอยู่บ้านเดียวกันมาโดยตลอดแล้วน้องสาวที่เสียชีวิตไปเนี่ยเป็นคนโสดไม่มีครอบครัวไม่มีลูกไม่มีสามีคอยเลี้ยงดูหลานเป็นอย่างดีแต่พอน้องสาวเสียชีวิตเนี่ยจู่ๆปรากฏว่า มีข้อมูลว่า เธอมีลูกชาย2 คนแล้วยังมีพ่อเพิ่มมาอีก1 คนครับ
โอ้
ตัวพี่สาวเองเธอก็บอกเธองงมากเลยอ่ะ
งงเลยนะ คือบ้านนี้นะคะเขามีอยู่ด้วยกันเนี่ย3คนพี่น้องคุณชฎาพรเป็นคนโตผู้ตายเนี่ยเป็นคนรองแล้วก็มีน้องชายเป็นคนเล็กสุดนะ
ครับ
3คนมีพ่อที่เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเพราะว่าแม่เนี่ยก็เหมือนกับทิ้งไปตั้งแต่6ขวบต่อมาค่ะพ่อเสียชีวิตในปี 2526 ตอนนั้นพ่ออายุ 40 ปีทำให้ตัวเธอคุณชฎาพรกับน้องๆย้ายมาอยู่ที่กรุงเทพมาอยู่แถวสายไหมนี่แหละค่ะพอปี 26 ใช่ไหมไปอาศัยอยู่กับอาแล้วญาติอีกหลายคนทีนี้เวลาไปเรียนหนังสือนะก็เล่าให้ฟังบอกว่าตัวเธอกับน้องสาวเดินทางไปด้วยกันตลอดคือพี่น้องสองคนนี้ผูกพันกันมากดูแลกันเองเพราะว่าพ่อเสียไปมันก็ต้องอยู่กันเองอ่ะมีอะไรก็คุยกันในครอบครัวมีอะไรก็เล่าสู่กันฟังค่ะต่อมาพอทุกคนเรียนจบก็แยกย้ายไปทำงานนะคะแต่ความสัมพันธ์ที่มันเหนียวแน่นยังไปมาหาสู่กันอยู่เป็นประจำพอมาวันที่ 9 พฤษภาคมปี 67 น้องสาวเสียชีวิตค่ะด้วยอาการหลอดเลือดหัวใจตีบตอนนั้นคุณชฎาพรบอกว่าพี่เสียใจมากๆความดันขึ้นเลยนะหลังจากจัดงานศพให้น้องเสร็จสิ้นเนี่ยคือตอนนี้ก็ยังเครียดอยู่
ที่เป็นประเด็นคือตอนนี้ทางพี่ชฎาพรก็ไปทำใบมรณบัตรที่สำนักงานเขตทุ่งสองห้องใช่ไหมครับปรากฏว่าในทะเบียนมรณบัตรเนี่ย ระบุข้อความว่าน้องสาวเธอมีลูกชาย2 คน คนโตอายุ 37 ปี คนเล็ก อายุ 34 ปีถ้าดูจากภาพกราฟิกเนี่ยนะครับ แล้วยังมีพ่อด้วย พ่ออายุ 63 ปี แต่เสียชีวิตไปเมื่อปี 2542 เอ้า ไม่ตรงกันสิ
งงนะเนี่ย
คุณชฎาพรบอกพ่อของฉันพ่อของเราเสียชีวิตตอนที่พ่ออายุ 40 ปี
ตอนนั้นปี 26
เมื่อปี 26 แล้วทำไมข้อมูลตรงนี้ไม่ตรงกัน ซึ่งคุณชฎาพรบอกว่าเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้ ข้อมูลนี้มันไม่ถูกต้องเลยนะครับ ก็เลยไปขอคัดเอกสารที่สำนักงานเขตสายไหม เพราะว่าเป็นที่อยู่ตั้งแต่แรกเลย
ค่ะ
แล้วไปแจ้งว่าทะเบียนมรณบัตรของน้องสาว มีชื่อผู้ชาย2คนที่ระบุว่าเป็นลูกของน้องสาว น่าจะเป็นเรื่องที่ผิดพลาด แล้วก็เรื่องพ่อของน้องสาวด้วย นะซึ่ง พ่อของเธอจริงๆเนี่ย
ค่ะ
ไม่มีเลข 13 หลักนะเลขบัตรประจำตัวประชาชนไม่มีนะเพราะว่าตอนพ่อเกิดเนี่ยยังไม่ได้ใช้เลข
พ่อแท้ๆ
13 หลัก แต่อยู่ดีๆมีเลข 13 หลักโผล่มา ไม่ใช่พ่อของเราแน่นอน พ่อใครก็ไม่รู้อ่ะ
ยังไงแล้วในใบมรณบัตรระบุว่าพ่อเสียตอนอายุ 63 มันไม่ตรง ทางสำนักงานเขตสายไหมจึงทำยังไงรู้ไหมคะ ขีดค่าออกให้แล้วกันอ่ะขีดออกเซ็นชื่อกำกับไว้
ฮะ
ง่ายๆแบบนี้ก็ไม่ใช่ใช่ไหมอ้าวไม่ใช่ผมก็ขีดทิ้งไว้ให้
อย่างนั้นเลยเหรอ อ่า
ส่วนเรื่องลูกที่โผล่มา2คนเนี่ยทางสำนักงานเขตสายไหมบอกให้ไปติดต่อที่สำนักงานเขตหลักสี่เพราะเป็นที่อยู่ตามทะเบียนบ้านของน้องสาวอ้าวคุณชฎาพรก็เดินทางไปที่เขตหลักสี่นะคะไปถึงที่นั่นไม่ได้รับคำตอบอะไรจากเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ตอบมายึดตามเอกสารแหละครับ
เอ้า แล้วยังไงแล้วมันไม่ใช่อะไม่มีลูกอ่ะสองคนมันจะถูกต้องได้ยังไงจะให้มายึดตามเอกสารได้อย่างไรเธอรู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วมันไม่ปกตินะครับแล้วเธอก็ไปตรวจสอบตามเอกสารด้วยนะที่ระบุว่าน้องสาวเธอมีลูกชาย2คนเนี่ยนะครับเอาดูคนเล็กละกันคนเล็กถ้าเกิดว่าอายุ34
ค่ะ
ปีใช่ไหมถ้าเกิดดูภาพกราฟิกเมื่อสักครู่เนี่ยนะตอนนั้นเนี่ย หลานชาย คนโตอายุ37 ปี
ค่ะ
หลานคนเล็ก อายุ34 ปี คือยิ่งมั่นใจว่าเป็นหลานทิพย์แน่นอนเลยถ้าอย่างนั้นหมายความน้องสาวเธอต้องมีลูกตั้งแต่ตอนอายุประมาณสัก18 ปีเหรอ
มัธยมปลายก็มีลูกเหรออย่างนี้เอ้ย
ม.5 เหรอมีลูกแล้วเหรอใช่เหรอ
ที่ฉันอยู่กับน้องไม่ใช่นะเพราะว่าเขาเป็นคนทำงานส่งน้องเรียนไปรับไปส่งน้องด้วยตัวเองทุกวันพี่ก็ถามน้องฉันไปท้องตอนไหนตอนนี้เนี่ยงงไปหมดแล้วไม่รู้จะพึ่งใครนะคะก็เลยมาหาสายใหม่ต้องรอดค่ะฟังเสียงพี่ชฎาพรหน่อยค่ะ
ครับ
ที่เขตทุ่งสองห้องค่ะ
แล้วเป็นไงครับ
แล้วอยู่ๆเขาก็บอกว่า น้องมีบุตรสองคนต้องให้ลูกเขาอ่ะมาเดินเรื่อง เพราะยังไงเขาก็เป็นบุตร ก็คือว่าตอนนี้จะไปทำเอกสารเกี่ยวกับน้องที่ไปทำธุรกรรมต่างๆทำไม่ได้ เพราะเขาบอกว่าต้องให้ลูกของน้องสาวมาทำ
อืม
แต่ซึ่งน้องสาวไม่มีลูกอะค่ะ
อืม
การันตีได้เลยว่าน้องไม่มีบุตรแน่นอน
อืม อืม
เพราะเรามั่นใจได้เลยว่าน้องเราส่งเรียนมากับมือ
อืม
แล้วน้องก็อยู่กับเราตลอดไปโรงเรียนก็ไปด้วยกัน แต่เรารับประกันได้เลยว่าน้องไม่ท้องแน่นอน แต่ทีนี้ตอนนี้เราเดือดร้อนคือเราต้องการเอามาทำแบบเกี่ยวกับประกันสังคมมั่งโอน เป็นแบบผู้จัดการมรดกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ค่ะ
โอ้นี่ค่ะ ฟังจากพี่ชฎาพรพูดเนี่ยฟังแล้วก็งงจริงๆเอาทีนี้คุณผู้ชมเรื่องราวต่างๆนะว่าเรื่องมันผิดพลาดตรงไหน
อืม
แล้วหลังจากนี้หน่วยงานไหนส่วนไหนที่ต้องมาแก้ไขที่เกี่ยวข้องบ้างเดี๋ยวมาดูติดตามกันนะเรื่องนี้ในรายการถกไม่เถียงวันนี้ค่ะพี่ทิน
ใช่แล้วครับซับซ้อนมากๆฮะผมต้องบอกแล้ววันนี้ทีมงานรวมถึงผมด้วยนะฮะพยายามที่จะค้นหาข้อเท็จจริงว่ามันคืออะไรฉากทัศน์ต่างๆที่มันเป็นไปได้นะครับหลายชั้นเหลือเกินนะครับแต่วันนี้ นะฮะพี่น้อยก็คือคุณชฎาพรนั่งในรายการแล้วพร้อมกับคุณเอกภพเหลืองประเสริฐนะครับท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรวมถึงผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดเดี๋ยวจะมาไล่เรียงกันทุกเหตุการณ์เพราะเรามีการติดต่อคนที่มีชื่อซ้ำๆกันหลายคนนะครับโดยเฉพาะคนที่มีนามสกุลกันติ๊บเนี่ยนะฮะหลายคนเหลือเกินเดี๋ยวจะมาไล่เรียงกันนะฮะแต่พี่น้อยยืนยันว่าน้องสาวตัวเองไม่เคยมี
ไม่มีแน่นอนค่ะ
ลูกไม่มี
ไม่มีค่ะ
ไม่ใช่ว่าโทษด้วยความเคารพนะครับ พี่เขาแอบไปมีครอบครัวโดยที่ไม่บอกเรา
ไม่มีค่ะรับประกันได้ค่ะเพราะส่งน้องเรียนมากับมือค่ะ
เคยห่างกันไหม
ไม่เคยค่ะ
ห่างกันเกิน9 เดือนเคยไหม
ไม่เคยค่ะเพราะว่าจะเลี้ยงน้องมาตั้งแต่แบบเบาะเลยค่ะ
ยืนยันเลยนะฮะ
ยืนยันค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมครับถกไม่เถียงเดี๋ยวมาขยี้ขยายประเด็นนี้เดี๋ยวคุณเอกภพจะว่ายังไงเพราะปวดหัวเหลือเกินเข้ามาดูนี่โอ้โห เนาะ
นอกจากหลานทิพย์แล้วยังเจอพ่อทิพย์อีกต่างหาก
นั่นแหละฮะประเด็นเดี๋ยวมาติดตามครับ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเดี๋ยวติดตามกันต่อเนื่องเลยนะคะในรายการถกไม่เถียงค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ